วันนี้จะให้ดูเหล้าฝรั่งเศสนะคะ เป็นเหล้าที่ เราก็หอบหิ้วมาจากบ้านหลังเก่านะคะ เพราะว่า ย้ายบ้านมาอยู่ที่โทกาเนะนะคะ บ้านที่เดียวกันก็ขายไปแล้วก็หอบหิ้วมาค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะกินได้หรือเปล่านะเหล้าเนี่ยนะป้าเขาซื้อมาจากฝรั่งเศสตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ <laughs> นี่ อ่านไม่ออกอ่ะ ใครอ่านภาษาฝรั่งเศสเราก็อ่าน แล้วกันเนี่ยอ่านนี้แล้วกันนะ อะไร1789ถึง1989อะไรก็ไม่รู้ ไอเราก็กินเหล้าไม่เป็น ไม่กินเหล้าป้าเขาก็กินเหล้าเฉพาะ เบียร์แล้วก็อิชิโกะของเขาอย่างอื่นเขาก็ไม่กินไวน์ไวน์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่กิน ใครให้ไวน์มานี่ก็เบื่อเบื่อฉันจะทำยังไงเนี่ย เนี่ย ดูสิ packaging เขาหรูหราหมาเห่าไหม นี่ อะไรก็ไม่รู้เห็นไหมเห็นขวดไหม เนี่ยก็เปิดตรงเนี้ยมันก็กินได้แล้วนะ ไม่รู้ว่ามันจะกินได้หรือเปล่านะ เห็นไหม คนที่ซื้อมาก็ไม่เห็นกินสักทีแล้วเราก็ไม่รู้จะเอาไปอะไรยังไงเนี่ย มันรกบ้านไง ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย ไอเราก็ไม่ใช่คอเหล้าไม่เห็นรู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย นี่ก็เอามาให้ดูกันนะ เฮ้ยมันก็อยู่อย่างเงี้ยของมันอะนะ ต่อมา อันนี้ก็ของฝรั่งเศสนะคะ Product of France ก็ได้รางวัล Gold Award 1987 นะ เห็นไหม นี่ ก็มันเปิดอย่างนี้นะ เห็นไหม Product of France ก็อ่านออกแค่นี้แคมมัสอะไรก็ไม่รู้ นี่ เห็นไหม มันจะยังกินได้อยู่ไหมอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ เขียนว่า Product of France อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้นะ ใครที่รู้ก็ดูเองแล้วกันนะ นะ นี่มีมาจิกเทปปิด ต่อมายังมีอีกนะ ต่อมาอันนี้ก็ของฝรั่งเศสนะเขาอ่านออกเลย Produce of France Bassan อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เห็นไหม นี่ พอเปิดออกมามันก็จะเป็นรูปเป็ดหรือรูปหงส์ก็ไม่รู้เนี่ยนะ ขวดน่ารักเชียวเห็นไหม ขวดแบบ หรูหรามาเห่ามาก น่ารักจ้ะ <laughs> เดี๋ยวลองเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ นี่ ก็เอามาอย่างนี้เนาะ แล้วก็เวลาจะกินเขาก็จะเปิดขวดตรงนี้เปิดตรงนี้กินนะเห็นไหม นี่เขียนอะไรไว้มั่งก็ไม่รู้เนี่ย1988โหนานมากเลยนะเนี่ย ฉันยังเป็นเด็กอยู่เนี่ย ถามคนดูว่ามันจะกินได้ไหม <laughs> นะ ขวดก็หรูหรามาหาวมากเลยดูแพ็กเกจจิ้งของเขาสิ ก็ไปหอบหิ้วมาจากฝรั่งเศสเนาะ ซื้อมาแล้วก็ไม่กินนะ แล้วเราก็ไม่รู้จะจัดการยังไงเนี่ยมันรกบ้านเหมือนกันนะเนี่ยบ้านก็หลังเล็กๆเนี่ย ไปดูหงดูหาได้ไปตั้งโชว์นะคะจังก็คงจะเล่นนะ ให้มันอยู่ในกล่องนี้แล้วกัน คนดูก็ ออกความเห็นมาหน่อยสิ ว่าจะทำยังไงจะจัดการยังไงมันยังกินได้อยู่ไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยมันมีสามกล่องนี่แหละที่หอบหิ้วมาจากบ้านหลังเก่านะคะ ของฝรั่งเศส มันก็ใหญ่นะไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนเนี่ยบ้านก็หลังเล็กๆนะ เดี๋ยวจะให้ดูไวน์นะ อย่างไวน์อย่างเงี้ย ก็มีคนเอามาให้แต่ป้าก็ไม่ได้กินไวน์ไง มันก็ตั้งอยู่อย่างเงี้ยมันก็รกบ้านเหมือนกันนะ ถ้าจะทิ้งก็ต้องไป เปิดเนี่ยมันต้องมีที่เปิดขวดจุกไวน์เนี่ยมันไม่ใช่ที่เปิดธรรมดานะมันจะต้องมี <laughs> ที่เปิดพิเศษ ถ้าเปิดเราก็ต้องเอาน้ำไวน์น่ะเอาไวน์น่ะออก เพื่อจะทิ้งขวดเปล่าขวดแก้วเนี่ยเราก็ต้องเอาไปทิ้งอย่างเงี้ย นะ เราได้ของอย่างเงี้ยมาเครียดนะเนี่ยคิดหนักนะ <laughs> ทำไมให้ฉันมาอะไรเงี้ยแล้วถ้าเป็นกระป๋องเบียร์หรือกระป๋องน้ำส้มหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือขวดเพชรอะไรเงี้ยเราก็ ถ้าเราไม่กินไม่เอาแล้วเราก็แค่เปิด ฝาขวดแล้วก็เทเทเททิ้งแล้วก็เอาไปเอาขวดเอาอันนั้นไปทิ้งใช่ไหม แต่ว่าของอย่างเงี้ยมันนะฉันจะทำยังไง <laughs> ฝากถามคนดูนะคอมเมนต์มานะคะว่าจะทำยังไงแล้วเหล้าพวกเนี้ยมันยังจะกินได้อยู่ไหมมันตั้งแต่พอปีอะไร1988หรือเปล่าเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เห็นเขาเขียนไว้อ่านไม่ออกนะภาษาฝรั่งเศสก็ <laughs> นะก็เก็บภาพมาฝากกันนะคะ